เป็นที่ทราบกันดีว่าอุบัติเหตุทางถนนจัดเป็นปัญหาระดับประเทศเพราะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ รัฐบาลได้ตระหนักถึงปัญหาจึงให้ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนหาวิธีการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อช่วยลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ร่วมใช้ถนน
เราก็ได้กำหนด แนวทางการขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยนะครับในหลายๆด้านด้านแรกเนี่ยในเรื่องการจัดทำแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนกรอบการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDG นะครับ ค่าเป้าหมายตัวชี้วัดนะครับจากปฏิญญาสต็อกโฮล์ม นอกจากนั้นแล้วเราก็ได้สนับสนุนการดำเนินงานของ หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่นะโดยการบริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองกรมส่งเสริมการท้องถิ่นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทางกระทรวงคมนาคมนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำคู่มือแนวทางโดยเฉพาะนะครับที่เราให้ความสำคัญ มากเป็นพิเศษก็คือการให้ หมู่บ้านชุมชนนะครับแล้วก็ให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ย มีส่วนร่วมนะครับในการจัดตั้งด่านชุมชนนะครับซึ่งจะเป็นกลไกในการป้องกันและลดอุบัติเหตุในเชิงพื้นที่นะครับเราได้จัดทำฐานข้อมูลนะครับกลางเนี่ยนะร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับเพื่อจะได้รู้ข้อมูลการเกิดจำนวนครั้งที่เกิดผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะครับเป็นระบบสารสนเทศกลางเนี่ยนะครับกำหนดมาตรการ3ยกกำลัง3ก็คือ3คูณ3นะฮะโดยมีมาตรการแรกเรียกว่าการเพิ่ม มาตรการในการเพิ่มประสิทธิภาพกลไกและระบบบริหารจัดการมาตรการที่2คือมาตรการ ลดสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุถนนที่สำคัญโดยเน้นการบริการทั้งในเชิงนโยบายส่วนกลางและก็ในเชิงพื้นที่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำส่วนมาตรการที่3เป็นมาตรการสนับสนุนพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมการดำเนินงานต่างๆเราก็จะเน้นในเรื่องการสร้างความรู้ ความเข้าใจนะครับตลอดจนนะครับให้มีการจัดทำแผนการจัดตั้งด่านชุมชนแล้วก็พยายามสร้างการมีส่วนร่วม
นอกจากนโยบายที่เป็นแนวทางเพื่อช่วยขับเคลื่อนในการสร้างความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราไม่ควรจะละเลยนั่นก็คือการสร้างความพร้อมก่อนขับรถเคลื่อนไปตามถนนเช็คสติก่อนสตาร์ทง่วงให้จอดหลับเมาไม่ขับเท่านี้การใช้รถใช้ถนนก็มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นและลดอุบัติเหตุลงได้แล้ว